Universe นครนายก 2025 ครับ และสำหรับรองอันดับ 4 Miss Universe นครนายก 2025 ได้แก่ รองอันดับ 4 Miss Universe นครนายก ได้แก่หมายเลข 6 ครับสิริการอินทร์ และโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญครับ บิวตี้วรัญชนาระดมเล็กครับ รองผู้จัดการกองประกวด Miss Grand Thailand ครับให้เกียรติในการมอบ ตำแหน่งรองอันดับ 4 Miss Universe นครนายกครับ ซึ่งสำหรับรองอันดับ 4 ครับจะได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ครับ ซึ่งเธอจะได้รับสายสะพายประจำตำแหน่ง ช่อดอกไม้จากศิวานันท์ gift set นะครับจากทาง Rio Bright Diamond มูลค่า 2,000 บาท และเงินรางวัล 20,000 บาทครับ และทุกท่านครับ นี่คือรองอันดับ 4 Miss Universe นครนายกครับสิริการอินทร์ ขอบคุณน้องบิวตี้ด้วยนะครับ และเราเดินทางมาต่อกันที่ตำแหน่งต่อมาครับ นั่นก็คือรองอันดับ 3 Miss Universe นครนายก 2025 ซึ่งได้แก่
ได้แก่หมายเลข 4 ค่ะ ยาดัญญาสีม่วงค่ะ ขอเรียนเชิญคุณไอรินแนบสุข Third Runner Up Miss Aura International 2025 ได้ให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลด้วยค่ะ
และสำหรับนะครับของรางวัลของรองอันดับ 3 ของเราครับ จะได้รับสายสะพาย ช่อดอกไม้จากสิวานันท์ gift set จากทาง Rio Bright Diamond มูลค่า 3,000 บาท และเงินรางวัล 30,000 บาทครับ และทุกท่านครับ นี่คือรองอันดับ 3 Miss Universe นครนายกครับ ยานันนยาสีม่วง
ขอขอบคุณคุณไอรินแน่สุขด้วยนะคะ ที่ให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลค่ะ
เรียกได้ว่านะครับช่วงนี้บีบหัวใจขึ้นทุกทีแล้วนะครับสำหรับตำแหน่งต่อมาครับทุกท่านครับ กับรองอันดับ 2 Miss Universe นครนายก 2025
และ รองอันดับ 2 Miss Universe นครนายก 2025 ได้แก่ หมายเลข 7 ค่ะ เมอร์วิล มาริสาประดิษฐ์สาร ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
และขอเรียนเชิญนะครับน้องไอรีนครับให้เกียรติในการมอบตำแหน่งรองอันดับ 2 Miss Universe นครนายกครับ ซึ่งเธอนั้นครับจะได้รับเงินรางวัล 50,000 บาท สายสะพาย ช่อดอกไม้จากสิวานันท์ gift set นะครับจาก Rio Bright Diamond มูลค่า 4,000 บาท และ Membership Fistone Gym ระยะเวลา 1 ปีมูลค่า 20,000 บาทครับ
และขอขอบคุณน้องไอรีนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ได้ให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลค่ะ
และทุกท่านครับนี่คือรองอันดับ 2 Miss Universe นครนายกครับเมอร์วิลมาริสาประดิษฐ์สารครับ และในช่วงนี้ครับถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอยกับการประกาศตำแหน่งอย่างเป็นทางการกับ Miss Universe นครนายก 2025 ซึ่งแน่นอนครับว่า1ใน 2 คนนี้ครับจะเป็นตัวแทนของจังหวัดนครนายกบนเวทีการประกวด Miss Universe Thailand ในเดือนสิงหาคมนี้ครับ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ หมายเลขและรายชื่อที่ผมจะประกาศต่อจากนี้ไป คือเจ้าของตำแหน่ง Miss Universe นครนายก And ladies and gentlemen, the new Miss Universe Nakhon Nayok 2025 is number 1. Tanyarat Rairiang is the new Miss Universe Nakhon Nayok. และนั่นหมายความว่ารองอันดับหนึ่ง Miss Universe นครนายกครับ คือหมายเลข 5 ครับสศินันท์กุหลาบ และทุกท่านครับ Miss Universe นครนายก 2025 ครับ กีกี้ธัญรัตน์ไร่เรียง และในโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญคุณอลินลพัฒน์ศรีสิริลังสิมากุลครับผู้จัดการกองประกวดครับในการมอบตำแหน่งให้กับ Miss Universe นครนายกครับ พร้อมทั้งกันนี้ครับผมขอเรียนเชิญครับนายแพทย์ชัยพลบัณฑิตสิงห์ครับ Provincial Director ครับในการมอบตำแหน่งให้กับ Miss Universe นครนายก ซึ่งสำหรับนะครับ ของรางวัลต่างๆของ Miss Universe นครนายก 2025 จะได้รับ มงกุฎเกียรติยศมูลค่า 500,000 บาท เงินรางวัล 200,000 บาทครับ สายสะพายประจำตำแหน่ง ช่อดอกไม้จากสิวานันท์ gift set จากแบรนด์ Rio by Diamond มูลค่า 10,000 บาท คอร์สดูแลผิวหน้าจาก Ameris Clinic มูลค่า 100,000 บาท วีเนียเซรามิกจาก Eden Dental Clinic มูลค่า 100,000 บาท Membership Fitstone Gym ระยะเวลา 1 ปีมูลค่า 20,000 บาท ซึ่งรวมรางวัลของ Miss Universe นครนายก มูลค่ากว่า 1 ล้านบาทครับ
และแน่นอนค่ะ รองอันดับหนึ่ง Miss Universe นครนายกของเรานะคะ
และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ นี่คือ Miss Universe นครนายก 2025 ครับ กีกี้ชัญรัตน์ไร่เรียง และต่อไปครับเราจะเข้าสู่การมอบตำแหน่งให้กับรองอันดับหนึ่ง Miss Universe นครนายก 2025 ครับ กับน้องพลอยสศินันท์กุหลาบ
ขอแสดงความยินดีกับรองอันดับหนึ่ง Miss Universe นครนายกด้วยนะคะ และรองอันดับหนึ่งนะคะก็จะได้รับเงินรางวัล 100,000 บาทค่ะ พร้อมสายสะพายประจำตำแหน่งค่ะ และช่อดอกไม้ค่ะจากศิวานันท์ gift set จากแบรนด์ Rio by Diamond มูลค่า 5,000 บาทค่ะ และ Membership Fit Stone Gym นะคะ ระยะเวลา 1 ปีค่ะ มูลค่า 20,000 บาทค่ะ
แสดงความยินดีกับน้องพลอยด้วยนะครับ ในฐานะรองอันดับหนึ่ง Miss Universe นครนายก 2025 ครับ และขอขอบคุณนะครับ คุณน้ำฝนและคุณหมอเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับผู้ที่อยู่เบื้องหน้าและเบื้องหลังความสำเร็จในค่ำคืนนี้กับ Final Competition Miss Universe นครนายกครับ และในช่วงนี้ครับทุกท่านครับ เราจะมาต้อนรับเธออย่างเป็นทางการครับกับ First Walk ครับ ในฐานะ Miss Universe นครนายก 2025 กีกี้ธัญรัตน์ไร่เรียง และทุกท่านครับ ทุกท่านสามารถร่วมส่งกำลังใจให้กับตัวแทนของจังหวัดนครนายกนะครับ ในการเริ่มต้นและก้าวเข้าสู่ครั้งสำคัญในหน้าที่ของตัวแทนของ